สวยมากสวยมาก กู
อันนี้ล้มเพราะว่าป่วยนะคะอันนี้ล้มเพราะว่าป่วย
ช่วยด้วยค่ะคนแก่เป็นลม
เธอ มึงไม่เหมือนพระนาง แม่กับลูก กูเซ็กซี่ไอ้เก่งดีมากกัดกรามด้วย
โอ้ยเก่ง มากเก่งดีมากเก่งขยี้ใจมากแจ็คกี้ไปขยี้ผ้าลูก
หนูนิวขำอะไรคอมเมนต์บ้างหนูเป็น mentor ไม่ใช่มาขำขำเป็นไก่อยู่นั่นแหละ
ใช่
เอาเราพูดเดียวกันไม่ใช่เหรอ
โน้ตคอมเมนต์เห็นไหมล่ะ
แม่นเลยยิ้มสวยมาก
เธอ สวยมากมีสแกนมาก
จิกอะไรอย่าจับอย่าจับมันโอ๊ยขนมันติดสิโอ๊ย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 
ว้าว ช็อต นี้เลิศช็อตนี้เลิศ
โอ๊ยโคตรจะยั่ว
จิกเก่งมาก
จิกเก่งมากหน้าเพื่อนเป็นรูเลย บาทค่ะ
ใช่ NuNew คาดหวังอะไรเอ่ย
ดูนิวจะอะไร เพื่อนชายใส่คอเสร็จเลย เราและนายเราและนาย
หนูนิวยา
นิวอย่า
แอปอย่าแอป
แอบ
อยากจับก็จับเลยอย่าแอป
เออ
อ๋อเขาเอามือมาขนาดนี้ไอ้เก่งเอามือล้วงกระเป๋า
โคตรจะโรแมนติก
คอเสร็จคอเสร็จรักมากแกล้งเป็นลมแกล้งเป็นลมโอ้ถูก
ทำไมNuNew เวลานานจังเลย
ไม่เห็นตัดบทเลย
ไม่ได้นะครับพวกเราอีกรอบหนึ่ง มาแล้วขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาพยนตร์เรื่องเจ้าชายหิมะและเจ้าหญิงกบทูบค่ะ
โอ้ย
โอ้ ยอย่ากิน
อยากกินมือเจ้า
อย่ากินเก่ง
เล็บเป็นยังไงนะ
จับคาง
จับทาง
โอ้ย
ผิดเล็บค่ะไม่ผ่าน
มองไม่เห็นเก่งเลย ไม่กล้าจูบหรอกไม่กล้าจูบหรอกไม่กล้า โอบไม่รอบโอบไม่รอบโอบไม่รอบ
สวยมาก
สวยมาก เย้ มีอะไรอยากจะพูดไหมสุดท้ายเก่งมีอะไรอยากจะพูดไหม
ขอโทษเฮียด้วยนะครับผม ขอโทษ